สวัสดีครับ ผมนายธัชพล พิริยคุณธร ชื่อเล่นชื่อเต๋าครับ ผมเรียนอยู่มหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับผม อยู่คณะ SIIT ครับ ที่ผมเรียนก็เป็นสาขาบริหารธุรกิจครับ เป็นเกี่ยวกับ Supply Chain ครับ สำหรับเต๋าให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพช่องปาก ผมก็ หมั่นที่จะเข้าไปตรวจตามนัดกับที่ คุณหมอของทางคลินิก Art Dental ได้นัดตามช่วงเวลาหนึ่งครับ เป็นปกติจะเป็นช่วงทุกๆ 6 เดือนอะไรอย่างนี้ครับผม แล้วก็ ทำตามคำแนะนำของคุณหมอที่คุณหมอให้คำแนะนำกับผม หลังจากแปรงฟัน ผมก็จะแปรงฟัน เป็น 2 ครั้งเช้าเย็นครับ อย่างสม่ำเสมอทุกๆวันเลย แล้วก็หลังจากการแปรงฟันคุณหมอเขาจะแนะนำให้ผมทำเสมอก็คือ การนำไหมขัดฟันมาขัดตามซอกฟันครับ เพราะว่าตาม ซอกฟันหลังจากการแปรงฟันเนี่ย คุณหมอเขาบอกว่าบางทีเศษอาหารนะมันจะหลงเหลืออยู่ครับ แล้วก็ ถ้าเรานำไหมขัดฟันไปขัด คุณหมอบอกว่ามันจะทำให้เราดูแลสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้นครับผม ก็จำได้ครับจำได้เพราะว่าเป็นความรู้สึกที่แตกต่างและก็ประทับใจ เพราะว่า ผมเหมือนเพื่อนๆผมอย่างนี้ก็เหมือนเคยคุยกันแบบเล่นๆนะครับว่าแบบ เขามีความแบบว่ากลัวๆกันในการที่เข้าไปแบบไปตรวจสุขภาพช่องปากไปเคลือบฟลูออไรด์อะไรอย่างเงี้ยครับ คุณหมอผมเจอครั้งแรก ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างมากเลยครับของคุณหมอของคลินิก Art Dental มันเหมือนปลูกฝังให้ผมไม่กลัวเลยครับ ไม่กลัวการเข้าไปรับการดูแล การเข้าไปตรวจ การเข้าไปเหมือนบำรุงรักษาฟันอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่กลัวเลย ไม่ใช่แค่คุณหมอด้วยครับ เป็นทั้ง ทุกคนในคลินิก Art Dental เจ้าหน้าที่ให้ความน่ารักกับผม แล้วก็ไม่ใช่แค่กับผมครับ กับคุณพ่อคุณแม่ผม น้องน้องผมก็ด้วยครับ เพราะว่าผมเข้าไปก็ยังเด็กอยู่เลย ผมมีปัญหาเรื่องฟันสองซี่หน้าของผมเนี่ยมันยื่นออกมา แล้วก็มีเขี้ยวสองซี่บนที่ยื่นออกมาได้ชัดเจน เห็นชัดเจนเลยครับ แล้วก็ ผมก็คุณพ่อคุณแม่ผมเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ผมครับ เขาเห็นเหมือนปัญหาและ คุณพ่อคุณแม่ผมก็เลยเหมือนพาไปปรึกษา พอเข้าไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอทาง Art Dental ก็เลยแนะนำว่า คุณหมอเนี่ยมีวิธีการที่จะแก้ปัญหานี้ซึ่งแตกต่างจากทุกที่เลยครับ ก็คือเหมือนคุณหมอทำการขยายโครงสร้างปากของเต๋า โดยที่ไม่มีการถอนฟันเลยแม้แต่ซี่เดียวครับ เริ่มจากการใส่รีเทนเนอร์ ประมาณชิ้นแรกก็ตั้งแต่เข้าไปก็พิมพ์ฟัน แล้วก็ทำอุปกรณ์ขึ้นมาให้เต๋าใส่ ใช่ครับ หลังจากนั้นก็ผมก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่า ถ้าเต๋าเนี่ยมีวินัยในการทำเต๋าก็ไม่ต้องทำนาน เต๋าก็เลยเชื่อคุณหมอแล้วก็ แป๊บเดียวเลยครับ ฟันเต๋าก็ได้เรียงออกมาเป็นธรรมชาติมากเลยครับ โดยที่ไม่มีการถอนฟันแม้แต่หนึ่งซี่เลย ด้วยที่บอกว่าคุณหมอน่ารักไม่เคยกลัวเลยครับ แล้วก็ คุณหมอต้องเชื่อคุณหมอ เพราะว่าคุณหมอเก่งเชี่ยวชาญ แล้วก็คุณหมอเชี่ยวชาญมีหลาย ๆ ด้านเลยครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็พร้อม ความเชี่ยวชาญคุณหมอก็พร้อม แล้วก็ ผมก็พร้อมเลย สถานที่จะอยู่ก็สะดวกครับ เพราะว่า คือตอนเด็กๆนี่ยังไม่รู้ แต่ว่าพอโตมาก็จะเริ่มรู้เพราะว่าลงทางด่วนปุ๊บก็ถึงเลย ใช่ แล้วก็อยู่ตรงที่จุดที่มีที่จอดรถ support สถานที่ก็สะอาดสะอาดครับ แล้วก็พร้อมสำหรับการรับการดูแล ผม เป็นเหมือนเป็นคนที่ต้องเข้ามารับการดูแลในช่วงโควิด -19 ใช่ครับ ทั้งครอบครัวผมเลยด้วย อย่างแรกที่ผมประทับใจเลยก็คือการเข้าไป อย่างแรกผมก็ต้องล้างมือ ด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้อนรับด้วยการ เอา พลาสติกมาครอบที่รองเท้าครับ และที่สำคัญไม่ใช่แค่ผมกับอะไรครอบครัวที่ทำ เจ้าหน้าที่คุณหมอทุกคนสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็มีการ ทำแบบที่ผมทำทุกๆท่านเลยครับ ผมกับครอบครัวเลยมั่นใจและก็สบายใจที่จะเข้ามารับการดูแลมาก ก็เลยทำให้ผมและครอบครัวประทับใจวางใจและก็สบายใจกับคลินิก Art Dental สุดๆไปเลยครับผม